เมื่อวานเราบอกแล้วว่าจะเข้านครพนมมุกดาหารฝนตกทั้งวันทั้งคืนต่อเนื่อง
ครับ อืม
ล่าสุดเดี๋ยวไปดูกันว่าตกลงจะเคลื่อนไปไหนต่อวันนี้ค่ะพายุซูริกนะคะแม้ว่ามันจะเปลี่ยนระดับความรุนแรงลงแต่แน่นอนนี่คือทิศทางที่เจ้าซูลิกมันจะสร้างผลกระทบให้กับจังหวัดเขตสีแดงมันมาจากลาวถูกไหมคะตั้งแต่ค่ำเมื่อวานหลังจากนั้นเคลื่อนมาในวันที่ ยี่สิบ กันยายนเวลาหนึ่งทุ่มจะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็จริงแต่จะเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องไปยังนะคะอุดรธานีเพราะตอนนี้ฝนตกหนักทุ่มหนึ่งที่อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กค่ะแล้วเขาจะเคลื่อนต่อไปที่อุดรธานีพรุ่งนี้
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full เอช ดี สามสิบสี่ เอช ดี App โหลดฟรี โหลดเลย